กลับแน่แท้ต้องกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNoเหมือนจะมาเล่นเกม Call of Duty WWII นะครับผมในภารกิจที่ 2 นะครับกับเล่นระดับยากสุดๆเลยนะครับผมนั่นก็คือระดับ Veteran นะครับ
Hey.
นี่เลย Veteran นะครับไปลุยต่อนะครับเฮ้ยสวัสดี
You know, a wound like this takes 8 weeks to heal.
ซัสแมน หลังจากหายแล้วตอนนี้อาจารย์จากซัสแมนที่โดน
I'm ready, Sergeant.
กระโจกกระโจกไป
You've got my word.
Oh, your word
เมื่อคลิปที่แล้วนะตอนนี้หายดีแล้วนะน่าจะหลายสัปดาห์อยู่แหละ
don't mean shit to me.
นะครับ เปียสันจะไปบูบีน้องดิ
So you're good, huh?
เอาใหญ่เอาใหญ่
I'm just fine and dandy, sir.
ไป ในภารกิจนี้นะครับผมเราก็รับบทเป็นแดเนียลคนเดิมนะครับผม เพิ่มเติมคือ
You got guts, man. I just don't want to see it.
มีจ่านรกเข้ามาปั่นแล้วทีเนี้ย <laughs> งานปวดหัวแล้วจังหวะนี้สตาร์ทรถถังครับกับรถถังเชอร์แมนนะครับ
Tank's rolling!
Hang on tight, boys.
เชอร์แมนรถ ถังสุดยอดตัวประกอบ
It's gonna get rough. What else is new?
I think Pearson likes you.
<laughs> ก็มันตัวประกอบ จริงนะตั้งแต่ดู Tank Fury แล้วนะเชอร์แมนนี่แหละแม่งคือตัวประกอบชั้นเยี่ยม
Like a lion likes a steak.
เนี่ยเดี๋ยวใน Call of Duty เนี่ยจะเห็นเชอร์แมนกลายเป็นเศษเหล็กทันทีเลยนะครับ ไปขบวนนะครับ ผม
Looks like you're holding up all right.
เนี่ย
Yeah, how about yourself?
บุกช่วงเช้าหรือช่วงเย็นวะเนี่ยไม่ได้ดู เวลาด้วย
Couldn't let you guys have all the fun.
เอาเป็นว่าน่าจะช่วงเย็นแล้วมั้ง ช่วงเช้าไม่น่าจะ
Fun's not allowed under Pearson.
ขนาดนี้แหละ
You know why he's always writing you?
บรรยากาศ สภาพแวดล้อมก็โอเคสวยสวยงาม
Kasserine Pass.
Lost my best friends there.
นะครับ
Yeah, earned him an Article 15 and a demotion.
ตอนนี้เรา อยู่กับ เพรสนะครับผมคนขับรถ ถังนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้
He had to be a hard ass, and his men paid the price.
เล่นไก่ตัวนี้ด้วยนะครับผมรถถังเชอร์แมนนะแต่เสียดาย
Mission was FUBAR, a massacre.
รถถังในภารกิจเอ้ยไม่ดิในเกมภาคนี้มันมีแค่
Nazis had no mercy.
ภารกิจเดียว
Hell, we only survived because they didn't have time to seal the western exit.
โหเสียดาย มากเลยนะครับ ระบบก็สมจริงอยู่ นะโดยเฉพาะมุมมองมันนะครับผม
Almost lost everything thanks to that son of a bitch.
ก็โอเคอยู่นะ ครับแต่เสียดายมันมีแค่ภารกิจเดียวนะครับผม
Turner still ain't over it.
ในโหมด
Matter of fact, he was the one who wrote him up.
รถถัง นะครับผมสำหรับ เนื้อเรื่องในเกมนี้นะ
Pearson figures if he makes you a model platoon,
ครับผม ก็น่าจะ เพิ่มมาหน่อยเนาะ
he'll get it scrubbed.
Only we're doing the scrubbing.
<laughs> Yeah,
แต่ก็ไม่เป็นไร เป็นมันแล้วแต่อารมณ์ของ
now you're getting it.
Call of Duty แต่ละภาคเขา
It's why he's never gonna give up.
จะออกมากี่ ภารกิจกี่ภารกิจก็แล้วแต่อารมณ์เขาอะนะครับ
He'd kill to have it removed.
You know what I kill for?
แต่ถ้าน่าบ่นที่สุดคือ ภาค
Decent grub. You just had supper.
อะไรวะ
Hey, shit on the shingles like...
Infinity Warfare แม่งแทบจะขับยานแทบตลอดเลยมั้ง
Hey,
เนี่ย
how about barbecue, eh?
นะครับ แทบจะขับยานตลอดเลยอะขับยานยิงข้าศึกนะครับ
They never stood a chance.
เฮ้ยบาร์บีคิวอะจังหวะนี้
I'm guessing no to the open casket.
ไม่เหลือ
Yeah, that's somebody's son.
เละนะเป็นหลุมเป็น บ่อนะครับผมนี่มันโดนัทนะ
It's a crowd.
ไม่ใช่เลงโงคุ
Daniels is right. They're not all bad.
โดนัทจริงๆนะ โดนัทจาก
They did give us Kepler, Mozart. All right, college.
Marlene Dietrich.
โดนัท from อเมริกันนะฮะ
Yeah, it's more like... Don't forget about their inventions. You got the printing press, electron microscope.
เละ บอกได้คำเดียวเละนะครับ
Frankfurters.
You guys are killing me.
ลุยต่อเลยจังหวะนี้ใกล้ถึงจุด เกิดเหตุแล้ว
You guys hear that? It's headed this way!
เฮ้ยได้ยินเสียงมาทางนี้เว้ยสตุกเกิดเข้ามาแล้วบอมว่ะเรียบร้อยเละตัวประกอบกูบอกแล้วเชอร์แมนแม่งคือตัวประกอบ
Stuka, inbound! Clear the tank!
ลงลงลงไอเราไม่โดนสักเม็ดนะเราคือพระเอก ลบลบลบนี่ถ้าเป็นเรื่องจริงกูโดนนานเลยนะเอาคันหลังโดนอีกเชอร์แมนแม่งโคตรเศษเหล็ก
We'll circle around! Move! We have to protect our Shermans.
มารวมพลกับเทอร์เนอร์
That's flak fire in the distance.
ภารกิจนี้
We're gonna capture one of their AA guns and bring down those stupid.
ช่วงไหนผมเงียบไปก็ต้องขอไปด้วยเพราะผมใช้สมาธิในการเล่นแล้วก็บวกกับ เป็นระบบคลาสสิกด้วยต้องใช้ความระมัดระวังสูง ระวัง เฮ้ยมาได้ไง มายิงโดนระเบิดเฉยเลยสโมก
Smoke grenade!
ไป โอ๊ย MG ยิงกดดีจริง ไปเว้ยไปเว้ย กดละกดละระเบิดกดละ เชี่ย ต้องระวังจริง ล่วง แต่ถ้าท่อนไหนผมเล่นไม่มันก็ต้องขออภัยจริงอันนี้มันคือระดับ Veteran นะครับแล้วก็มันไม่ใช่เลือดแบบ Legend เป็นเลือดแบบเลือดคลาสสิกเลย ต้องค่อยๆไปค่อยๆแซะนะครับเกมนี้ เฮ้ยใครขวางวะ ล่วงซัสแมนเป็นไงบ้าง หมดยัง โอ้กระตุกเลยวะ เกมนี้โคตรกินแรมเลยนะ เรียบร้อย โดนไหมนะซัสแมนขอหน่อยยา ขอยาหน่อยขอยาหน่อย จุ reload ไปมาเล่นจังหวะนี้ ไป เลาะข้าง ล่วง ไม่ค่อยไว้ใจบอดภาคนี้นะเอาตรงนะความรู้สึกมันไม่ค่อยคุ้มกันหลังไม่เหมือนภาคอื่น ภาคอื่นมันคือมันยิงคุ้มกันแบบเต็มที่เลยแต่ภาคนี้คือ เหมือนไม่กัน นะมันหลุดเข้ามาได้โคตรง่ายเลย ล่วง ลูกน้องตายหนึ่ง อีกไหม ล่วง จุ มัน reload ให้หมด ค่อยๆไป โอ้ยกระตุก เกมโคตรกินแรมยอมรับตรงๆนะคอมผมแรมน้อยมากเป็นแรม8ทำงานหนักสุดคือ CPU กับ การ์ดจอตอนนี้ทำงานแบบเดอะแบกอยู่ เดี๋ยวตอนนี้อยู่ในช่วงเก็บตังค์นะครับผมแต่ก็ผมซื้อ ผมก็ใช้ SSD อยู่นะแต่ว่ามันก็เอาไม่อยู่ นั่นแหละนี่คือเกม Call of Duty กินแม่งทุกอย่างจริง โดยเฉพาะแรมนี่หนัก ไม่ไหว นะ แต่ถามว่าเอ้ยทำไมพี่เล่น Modern Warfare แล้วมันลื่นนะครับผมก็ไม่รู้อาจจะ Optimize ดีมั้งแต่เกมนี้น่าจะ Optimize แย่ด้วย โอ้กระตุกกระตุกอะไรวะโอเคปรับ frame rate แล้วตอนนี้ ผมนี่อัดแล้วก็ไอผมยกเลิกอัดแล้วก็เปลี่ยน frame rate เลยเป็น50แล้วไม่เอา60โอ้โหกระตุกดีนะ มัน lag ตรงไหนวะ ไอตอนถามว่าตอนไม่ถ่ายมันไม่ lag มัน lag ไหมบอกเลยว่ามันไม่ lag นะฮะ แต่พอถ่ายปุ๊บมันจะ lag โอ้แม่งไม่ไหววะ โอ้ มาละเปลี่ยนไดละเปลี่ยนไดด้วย มามันต่อโอเคลื่นละ เปลี่ยนไดทีคือลื่นเลย ไดซีเกือบเต็ม นะ จริงๆก็ไม่ได้เต็มถึงขั้นแดงหรอกแต่ว่าเปลี่ยนไปก่อนตอนนี้โอเคลื่นละ
We need to rally with our tanks.
ลื่นนิดหน่อย เล่น50เฟรมพอก็ได้ เกมนี้แม่งโคตรกินแรมบอกเลย กระจายกำลังไป ล่วง
Move! Push them back!
จุ โอ้ย เยอะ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 อยู่ ห้ามถอยห้ามถอยสู้หน่อยดิ
Get after them! Come on, they're on the run!
จุ
Keep pushing!
ไป let's go มีหายาก่อนตอนเนี้ย สัก2อันก็ยังดี ขอส่วนไหนครับ ขอกระสุนจากหัวหน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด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  อ้าว แย่แล้ว เรายิงไปแล้วช่างมันเถอะแต่จริงๆเนี้ยไอโซนเนี้ยเราควรจะจับกลุ่มนะแต่มันเหมือนทำท่าจะยิงอ่ะแต่เราก็เลยยิงไปก่อนนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไร หาใหม่ก็ได้แต้มเพื่อน
Armor needs our support! We're gonna take the AA gun behind that tree line!
ซัสแมนไปอย่าให้ลูกน้องลำ ไปเลยเพื่อน ลวก สแมนมาซัสแมนขอยาหน่อย โยนมาเลย ไฟเอ็น ยิงเลย
Let's clean up these krauts and help our tanks
ล่วง มา โอ้ เหี้ยเกือบตาย โอ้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  เล็งตรงไหนวะ ยังไม่เห็นเลย ไอ้ซัดแมนขวางวะ เดี๋ยวเข้าสารทหารอีกรอบอะซวยเลย ข้างหน้ายิงมันเลยนะ เปิดไป หมดยัง ยิงอะไรยิงอะไร
Get on that flak gun and take out those Stukas!
ไปใช้ AA anti-air ยิงกำจัด แมลง
Those bombers are killing our armor!
หน่วยกำจัดแมลง ครับพี่น้อง
You gotta take them down! Here they come!
คุ้มกันเพื่อน
Watch center!
Easy Easy เล่น Battlefield 5 มาเยอะ
Guy on the radio sounds pissed. Krauts don't know what's happening. More coming in!
เดี๋ยว
Straight ahead!
แตก อีกคันนึง
Keep firing!
เรียบร้อย อย่าแตะเพื่อนข้าใครจะแตะน้อง
They're on to us! Target destroyed!
แตก แตก
Above!
ว่ามา ว่ามา
It's going down! Straight ahead!
อยู่ไหนอีก โอ้ข้างล่าง
8 o'clock! Direct hit!
เรียบร้อย ไม่ตายวะ
Keep firing!
เรียบร้อย
Above!
หมายแก้ว
There's too many!
มีอีกมีอีกมีอีกหมดยังวะ
Coming in high.
หมดเถอะ
Hit him, Daniels!
ไอ้เหี้ยมีอีกคัน
That's all of them.
หมดละ เรียบร้อย
Good job, Daniels.
โอ้ สาหัสบอกเลย
Hey,
เก็บยาก่อน
Perez.
หาของ
Hey, Perez. You okay?
โอเคเรียบร้อยแล้ว
They got my buddy Mills in the ambush, but we hit him back hard.
ไม่มีของละไป
The holdouts are dug in with packs up ahead.
มาสุดยอด สามหน่อเชอร์แมนนะ
Gotta clean them out. All right, Pearson, take a fire team through the orchard and find an overwatch.
เดี๋ยวจะกลายเป็นเศษเหล็กทันทีเชอร์แมน
After you soften up the packs, I'll lead the main assault with Perez.
<laughs> ตัวประกอบชั้น ดีในเรื่อง ทั้งหนังทั้ง เกมอะบอกได้คำ
Yes, sir.
Daniel, Zussman, you're with me.
เดียว
Come on.
ไป let's go ไปเราก็วิ่งนำในจังหวะนี้จังหวะนี้วิ่งยาวนะ กด E bayonet charge
The hell's that?
เป็น bayonet charge ที่แบบไม่ค่อยเร็วเลยสู้ Battlefield ไม่ได้ครับผม Battlefield มันวิ่งเร็วกว่า
What are we supposed to do against tank Jeeps?
มันวิ่งช้า
I was wondering that myself.
นะถ้าจะให้เทียบอะก็คือ Battlefield V แบบเหนือทุกอย่างจริงเรื่องสงครามโลกเนี่ย ตอนชาร์จวิ่งเนี่ย Call of Duty วิ่งช้ามาก แถมแอนิเมชันแบบโง่ๆกังๆ
Damn it.
นะเวลาแทง
Wish I would have gotten to that flak gun sooner.
นะครับ แต่ตัดภาพ มัน Battlefield โอ้โห
Can't blame yourself.
แม่ง แทงคือแบบเจ็บอะ แบบ
Those are civilians.
สุดยอดเลยอะแอนิเมชันคือมึงดีมากนะครับ
Over here.
ทำไงได้ EA เนาะแต่ข้อเสียของค่าย EA ก็คือแม่งแฮกไม่เคยปราบเลย
Get out your binoculars. That's the resident boys.
ทำให้แบบ แม่งจากเกมดีๆกลายเป็นเกมเสียทันทีเลย
Right into hell.
แฮกจากประเทศจีนอะผมกล้าพูดเลย นะ
We gotta hit those pack operators hard.
ประเทศจีนแม่งแบบ มีแต่แฮกใช้ แต่แฮก
Everyone open.
I got eyes on two packs.
skill หมา หมา
Daniel, take out those crews.
Pick up that sniper rifle, Daniels! Pack crew is dead!
เปิด
There's one more!
ยิง ulti แทง เพียบเลย
Those Pak 38 crews are down. Our tanks are moving up.
free kill นะ
Let's mop up the rest of the Krauts in the trenches!
เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่ค่อยชอบระบบกั้นหายใจแบบ slow motion ว่ะมัน over ไปว่ะความรู้สึกผมนะ over ไป อยากได้แบบเดิมอะเข้าใจไหม พอมาแบบนี้ปุ๊บแปลกๆอะมันรู้สึกแปลกๆไปเลยอะแต่ข้อดีมันก็มีเยอะแหละมันเยอะจนได้เปรียบไปเลยอะ
All clear!
เยอะจนโกงอะข้อดีอย่างเงี้ย
Watch out!
เอาปืน พกมา
Friendly tanks coming over the trenches!
ให้รถถังผ่านให้รถถังผ่านทาง
Another enemy position just past the hedges.
เทอร์ เนอร์อยู่ไหนวะเทอร์เนอร์หายวะ
Fall in behind the tanks. Let's put these rhinos to good use.
แต่ก็ไม่เป็นไร
All tanks forward.
บุกไปเลย ตามหลังตามหลัง
MG-42s! Stay behind the tanks!
เกาะรถถังไว้เกาะหลังไว้เกาะหลังไว้
Use the tanks for cover!
We got Krauts running out of the trenches! Northeast!
อีกหน่อยอีกหน่อย เฮ้ยยาวะกระเป๋ายา มันตกอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยอย่าคว้างดิโอ้โห
Grenade!
ระเบิดสาก ไม่อยากได้
Gunner, target that MG-42 nest, right side! Fire!
เฮ้ยคว้างมาอีกแล้ว ต้องเก็บเช็ดตลอดเลย คว้างดีวะ
Target that
แหมอย่างกับโวเอฟวอลเลยจังหวะนี้
Straight through the door!
ไปเว้ย อย่าทำเพื่อน
You gonna be okay?
let's go
The Germans are retreating!
Look at them run! That's right, bitch! We're coming for you!
เดี๋ยวลูก
Keep pushing forward!
โอ้ย แบทแมน
Toss it!
ขอยาหน่อย
Enemies in the field!
กล่องเดียวก็เอาอะตอนเนี้ย
Coming at us!
ที่หลบไม่ค่อยมีโดนซัดแมนแย่ง ไปเว้ย มียาอีกตรงนี้หนึ่ง เติมให้เต็มอย่างงกอย่างงกเติมให้เต็มตรงนี้เพียบ ไปเลย
Incoming!
เรียบร้อยเศษเหล็ก
Allied tank is down!
เศษเหล็กเชอร์แมน ทันที
Taking fire from Pak 38! Need eyes on them! We can't advance until those Pak 38s are down!
ไปเว้ย
Get the high ground and take out the Pak 38 crews!
Enemy located!
All tanks button up!
Daniels, move to one of those barns! Take up a sniping position!
ล่วง มีกลวะ ไป
Tossing out a grenade! He's down! Coming in from the northeast!
เกมนี้มีตัวถึกนะ ระวังนะตัวถึกแบบมีทั้งลูกซองแล้วก็ปืนกลร้อยนัดนะครับก็ต้องระวัง มันเป็นการเพิ่มความท้าทายอย่างหนึ่ง ล่วง โหพอปรับ frame rate ให้แบบให้มันนิ่ง50ก็ นิ่งเลยโอเคเลย ไม่มีความ lag อะไรทั้งนั้นแต่พอปรับ60ปุ๊บหลุดโลกเลย lag เลย มาเพื่อน แต่ข้อเสียคือมันจะเล่นไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ตัวประกอบไปแล้ว
They're making a break!
มก เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอวะ เอา
Enemy spotted!
ฟังไป
Grenade out!
หมดยัง
Enemies on our door!
ยังวะ เรียบร้อย เคลียร์ไหม ไปเลย let's go
Grab a scoped rifle and take out those guns. Got eyes on three packs, Daniels. Aim for the ammo box. Enemy. Move on. All right, two packs down, one to go.
ตรงไหนอีกตรงไหนอีก นี่ไหม้ไปแล้ว เรียบร้อยหมด มาเขียวหมดแล้ว
Tanks are advancing. Clear those trenches.
วางถังน้ำมันแบบงงๆ อย่างนี้เนี่ยนะ
Thanks for the fire support, Daniel.
โอ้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 
Jose, light up those trenches.
เกือบตุยเฮีย นี่แหละ Veteran มันจะประมาณนี้แหละครับผม เกือบตายตลอด ความยากจะตรงนี้แหละ ต้องดูแล ชีวิตให้สุดอะ
Pearson, get your men up there and clear those trenches.
Roger that. Everyone move up and clear those trenches.
German!
หมดยังวะเฮ้ย ไปเลยเชอร์แมน เฮ้ย
Straight through the door! Call him out!
ส่องหน่อยเพียสัน มีใครอีกไหม
They're surrendering! Hold your fire!
หมอบว่ะมันหมอบ
Down!
หมอบลงหมอบลง
Hey, Daniel, secure the enemy!
Got the first aid kit.
Hey, it's Turner!
มาลุยต่อ
All right!
ไปหาเทอร์เนอร์ครับ เทอร์เนอร์คุยยืนชิลเลยทีเนี้ย แล้วมึงตั้งเต็นท์กันตอนไหนวะ
Lieutenant.
อ๋อลืมไปเป็นเต็นท์ของข้าศึก ตอนแรก นึกว่ามันตั้งพวกเดียวกันตั้งเต็นท์
Hold on. CO approaching!
มาครับ เมเจอร์มาแล้ว ครับสวัสดี ครับ
All right, listen up.
ไปกินเหล้า ไม่ใช่แล้ว
Charlie Company's under assault near the church. They need ammo and fire support. Send a squad immediately.
Sir, we're already stretched pretty thin.
Then stretch thinner.
Yes, sir.
Yes sir.
We can take the jeeps, but we're gonna need armored support.
เอารถ จิ๊บไปช่วยเพื่อนตอนนี้นะครับ
That's the plan. Lorenz! Pearson will follow you with the squad.
ลองขอ PS
Can't do it.
ทำไม่ได้ครับ ผมได้คำสั่งจาก
Just got orders from Collins.
คอเลียน
We're heading west with the 11th.
ต้องไปทางตะวัน ตกอีก
Those boys are running out of time.
You're on your own.
PS ก็ไม่ ว่างนะครับผม
Take the jeeps and head out.
เราก็ต้องดูแลตัวเองนะ
Move!
จังหวะนี้ช่วยโลไป
All right,
นี้ไว้นะครับ
snap to it. Charlie's up shit creek and we're the paddle.
ไป ขึ้นด้วย รถจิ๊บนะฮะ
Let's go! Let's go!
ฉากขับรถเป็นฉากที่แบบบงแหละนะฮะบงยังไงไปดู ลูกน้องเดี๋ยวดูลูกน้องที่มันขับตามดู
Hey, which way, Bernier?
นะ
Follow this road to the next hill
น่ะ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 มันบง
Big turn coming! Go easy!
จริงมันควรให้เรานำ นะเพราะว่าบอทมันขวางว่ะ
The road splits up ahead! Keep an eye out for retreating Krauts!
มา ไปเลย
They'll run right on top of Charlie Company. We gotta get there first! Swing left! Look out!
โอ้ โอ้
Daniel, Krauts up ahead!
ไอ ไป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 แก้ปัญหาแก้ปัญหาเฮ้ยลูกน้องขวาง
Keep going!
ไปชนแม่งนี่แหละ
Panzers ahead! Watch out!
บอกแล้วลูกน้องขวาง
Taking fire! Need reinforcements! We're pinned down!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกน้องชน
Which way?
แม่งลูกน้องชนอีก มึงใจเย็นดิเฮ้ยมันบงจริงนะภารกิจเนี่ย ไอ้ขับรถนี่แหละบงอะ ลูกน้องชอบขวางไอ้เหี้ยขวางไม่พอเวลาเรานำแม่งมันชนตูดอะไอ้เหี้ยเกือบชนแล้วเมื่อกี้
Suspect! Grab the wheel!
มา ฉากยิง
I'm getting on the gun!
ก็บงเหมือนกันเกลียดปืนมึงมากเลยปืนมึงช้ามากเลย
Left,
แถมร้อนเร็วด้วย
Can't hold them much longer! Charlie's counting on that.
เฮ้ยเพื่อนขวางแล้วเฮ้ย มันบงจริงๆภารกิจเนี่ย
There's an opening, hold on!
มึงไม่ควรทำอ่ะ
Enemy troops, house on the right!
เนี่ยมันบงเนี่ยปืนร้อนโคตรเร็วเลย ความยากเริ่มแล้วลูกน้องขวางอีกแล้วโอ้ย
Straight ahead, take him out!
อย่าขวางเนี่ยลูกน้อง ควรจะแทงอ่ะแทงไอ้ตรงนี้หน่อยโอ้เราโดนรับ
Almost there, hang on! Charlie Company's in that house!
damage เต็มๆ
They're all over the house! More coming in!
ปืนช้ามาก ปืนร้อนโอ้ย
Circling left!
กูตายกูตายตานี้กูตายบอกเลยปืนร้อนปืนร้อนเรียบร้อย กูบอกแล้วภารกิจนี้มันบง มันบงยาก ยากสมชื่อ
Almost there, hang on! Charlie Company's in that house!
ปืนร้อน เร็วด้วยบ้าชิบหายเลยศัตรูกี่จำนวน ก็ไม่รู้เนี่ย
They're all over the house! More coming in!
ต้องยิงทีละนัดสินะ จริงๆมันตัว ละเม็ดไงยกเว้นในตัวอึด
Circling left! Don't let up! That's all you got?
ยิงไปยิงไป ออกไปก็ไป ไอ้ยปืนร้อนอีกแล้ว
Clean up the right!
ปืนร้อนเร็วมากเลย เกลียดภารกิจนี้ วะ
Set up a perimeter by the road.
บอกแล้วภารกิจขับรถมันบงภาคเนี้ย
Just a few more!
All clear!
ปวดหัวเลยเมื่อกี้บอดชนตูดไอ้เหี้ย
Rally up!
แล้วเป็นอย่างนี้หลายว่าหลาย รอบหลายรอบ
We gotta start meeting like this.
มากเลยบอดชอบชนตูดเวลาเราขับ นำอะ
Don't you be going soft on me, Murphy.
คือภารกิจเขาบอก ชัดเจนว่า
Well, thanks for showing up and
มึงต้องไปให้เร็วห้ามหยุดแต่ดูบอด ดิ
Thank Captain Davis, it was his orders.
ไอ้เหี้ยเสียงานจริงๆเลยเนี่ย
Okay. It's too late to press on.
รอดแล้วไป ตายรอบเดียว
It looks like you boys got a reprieve.
Excuse me, Sergeant.
เกลียดเลยเกลียดเลยภาคเนี้ยการขับรถ
Isn't half the Kraut army on the other side of those buildings?
เกมนี้คือเกลียดเลยระบบปืนเหมือนกันนะฮะปืนกลเกมนี้ก็เกลียดเหมือนกัน
Couldn't we find a better place to set up a perimeter?
มันไม่สะใจ เท่า
Sure, Private. Why don't you book us a room at the Ritz?
MG มันยังพอแบบ
Sir.
คุยได้อยู่มันรัวไงแต่ว่าข้อเสียมันก็ไม่ได้แรง แต่ปืนของอเมริกันกลายเป็นว่ามันยิงช้าเฉยเลย
Why don't you worry about your own problem? Like how that side is gonna hold up tomorrow.
มันไม่ทันใจแถมร้อนเร็วด้วยนะร้อนเร็วเกินไปว่ะ ทุกภาคเลยแม้กระทั่ง Modern Warfare 3 Modern Warfare 3 ก็ร้อนร้อนเร็วครับผมไอ
But you watch him. The only thing dangerous than the enemy is pride.
ฉากขึ้นรถถังแล้ว ใช้ minigun นะครับร้อนเหมือนกันแทบจะทุกภาคแม่งปืนร้อนโคตรเร็วเลย
Rest up, boys. We take Marigny at first light.
แต่ที่แน่ภาคนี้คือร้อนเร็วสุดนะครับผมจัดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับไปจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชม
Can't believe I'm fighting alongside Zussman again.
อยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้ เลยนะครับ
But he's holding up all right, considering we've just blasted through miles of hedgerows.
โอเคจะไปกันดีๆเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วย เด้อ
You think Pierson might go a little easier on him. You'd be wrong.